สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่องโกเล้งวิเคราะห์บอลก่อนเกมประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยา วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลก่อนเกมให้ท่านผู้ชมทั้งหมด สาม คู่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ เราจะไปกันที่คู่ที่จะเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า สเปนเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างสวิตเซอร์แลนด์ โดยเจ้าบ้านสเปนภายใต้การทำทีมของหลุยส์เอลิเก้ ดีกรีจ่าฝูงของกลุ่มในเวลานี้เกมที่แล้วก็เป็นการเก็บชัยมาได้เหนือสาธารณเช็ก ทำให้ตลอด แปด เกมหลังสุดกับทุกรายการก็ยังคงไม่แพ้ใครเลย ทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ กุนซือมูรัตกายินปลดล็อกตัวเองมาได้จากเกมที่แล้วโดยการเอาชนะอย่างโปรตุเกสทำให้เก็บชัยในนัดแรกในรอบ หก เกมได้ในทุกรายการ สถิติการเจอกันของทั้งคู่หก นัดรวมทุกรายการ สเปนชนะไป สอง เสมอ สาม และเป็นฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ชนะไป หนึ่ง ผลงานหลังสุดของเจ้าบ้าน สิบ นัดหลังสุด ชนะไป เจ็ด เสมอ สอง แพ้แค่ หนึ่ง ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดของฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นั้น แพ้ สี่ ชนะ สี่ เสมอ สอง มาดูความพร้อมก่อนลงสนามของฝั่งเจ้าบ้าน ลุยส์เอลิเก้เรียกตัวดังมาติดทีมพร้อมหน้า ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่ค้าแข้งในประเทศโดยคู่เซนเตอร์ก็น่าจะไม่พ้น ปาอูตอเลส จากเบียร์เรลปักหลักกับเอลิกกาเซียจากบาร์เซโลนา กองกลางก็น่าจะมีโรดี้จากแมนซิตี้ยืนเป็นจอมทัพ ซัพพอร์ตด้วยโกเก้และมาโกสยอเรนเต้ ส่วนแดนหน้าน่าจะเป็นจอมเก๋าอย่างอัลบาโรโมราตา ส่วนฝั่งของทางสวิตเซอร์แลนด์อาการไม่ดีหลังจากลงเล่นมา สี่ เกมปรากฏว่าแพ้ไปถึง สาม แต่ล่าสุดสามารถพลิกเอาชนะโปรตุเกสได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนกำลังหลักชุดนี้ก็คาดว่าพร้อมลงสนามพร้อมกับผู้รักษาประตูจอมเก๋าจอมหนึบ อย่างยานซอมเมอร์ ส่วนราคาบอลวันนี้เปิดมาทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างสเปน ต่อทีมเยือนอยู่หนึ่งลูกทางโกเล้งมองว่าสเปนฟอร์มระยะหลังยอดเยี่ยมมาก อีกทั้งฟอร์มสม่ำเสมอ ดูแล้วเกมนี้ทีมคุณภาพอย่างสเปนเหนือกว่าอยู่ แถมยังได้เล่นในบ้านอีกต่างหาก ดูแล้วน่าจะได้เปรียบมากๆนะครับ ทีมที่ดูเป็นรองก็คือสวิตเซอร์แลนด์ ผลงานก็ไม่ค่อยดีนัก ดังนั้นโกเล้งขอ confirm ว่าสเปนน่าจะเก็บชัยได้แน่นอน อาจจะมีมากถึงสองลูก เรามาต่อกันที่คู่ที่สองกันเลย คู่นี้จะเตะเวลาเดียวกัน ตีหนึ่งสี่สิบห้า สาธารณรัฐเช็ก เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างโปรตุเกส สถิติการเจอกันของทั้งคู่ สาม นัดนั้น เป็นฝั่งโปรตุเกสที่เก็บชัยไปได้ทั้งหมดถึง สาม นัด ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้าน สาธารณรัฐเช็ก นั้นเสมอไป สี่ ชนะไป สี่ แพ้ไป สอง และผลงาน สิบ นัดหลังสุดของฝั่งทีมเยือนอย่างโปรตุเกสนั้น ชนะไป หก เสมอไป สอง และแพ้ไป สอง โดยเจ้าบ้าน ภายใต้การทำทีมของยาโลลาฟ ชีฮาวี ผลงานตกลงอย่างต่อเนื่อง เกมที่แล้วพวกเขานั้นก็แพ้มา จากเกมที่เจอกับสเปนนะครับ ทำให้ตลอด สอง เกมหลังสุดแพ้ทั้งหมดเลย ทางฝั่งของโปรตุเกสภายใต้การทำทีมของ เฟอร์นันโด ซานโตส ก็กำลังเร่งเครื่องอยู่ หลังจากที่สะดุดแพ้มาในเกมที่แล้ว ทำให้เป็นการแพ้หนแรกในรายการนี้ ดูแล้วยังไงฝั่งโปรตุเกสก็ยังเหนือกว่าเยอะ เรามาดูความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้าน โดยน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม แดนกลางคงจะวางคู่หูจากสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างคูฟาวกับโทมัสซูเชก ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนโปรตุเกส ผลงานในรายการนี้ สี่ นัดพวกเขาเก็บชัยไปได้ถึง สอง เกม ส่วนความพร้อมนั้นน่าจะไร้เงาของเปเป้กองหลังตัวเก่าจากทีมปอร์โต แต่ตัวหลักๆก็น่าจะ ลงสนามได้โดยไม่มีปัญหาอะไร โดยสามประสานแดนกลางคาดว่าน่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุด ณ ตอนนี้ บรูโน่ เฟอร์นันเดสคอยปั้นเกมร่วมกับมาเตอุส นูเนส บวกกับเบร์นาโด ซิลวา โดยจะมีสามประสานกองหน้าที่ดีที่สุดอย่างดิเอโก โชตา ลาฟาเอล เลอา และก็คริสเตียโน โรนัลโด น่าจะได้ลงบู๊เกมนี้อย่างแน่นอนนะครับ ทางโกเล้งมองว่า เจ้าถิ่นเช็คผลงานสามรายการหลังพวกเขายังไม่ชนะใครเลย แล้วก็ยังยิงประตูไม่ได้อีกด้วย ในขณะที่ฟอร์มของโปรตุเกสกำลังมาแรง แค่สะดุดแพ้ไปในเกมที่แล้ว เรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนโปรตุเกสต่อครึ่งควบลูก ทางโกเล้งมองว่ายังไงคุ้มกำลังของโปรตุเกสก็เหนือกว่าอย่างชัดเจน ดังนั้นเลือกอยู่ฝั่งโปรตุเกส ดีที่สุดครับสำหรับวันนี้ คู่สุดท้ายเรามากันที่คู่ เซอร์เบียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวีเดน คู่นี้ก็จะเตะในเวลาเดียวกันครับ ทั้งสองทีมสามนัดหลังสุดที่เจอกัน เซอร์เบียเก็บชัยไปถึงสองนัด สวีเดนเก็บชัยได้หนึ่งนัด ผลงานสิบนัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเซอร์เบียนั้นชนะไปเจ็ดแพ้ไปสองเสมอไปหนึ่งส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดของฝั่งทีมเยือนอย่างสวีเดนชนะแค่สามเกมแพ้ไปหกเสมอหนึ่งเจ้าบ้านเซอร์เบียผลงานรอบนี้ต้องบอกว่าฟอร์มดูทรงๆนะครับผมแต่ก็ยังรักษาฟอร์มได้ดีอยู่เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนที่จะเตะกันเลยตอนนี้เจ้าบ้านเป็นรองจ่าฝูงนะครับผมความพร้อมก่อนเกมน่าจะไม่มีปัญหาทางเซอร์เบียน่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดลงได้เหมือนกับสวีเดนที่น่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดลงได้โดยเขามีหัวหอกที่ต้องบอกว่ากำลังฮอตในช่วงนี้เลยอย่าง อเล็กซานเดอร์ อิซัก น่าจะสร้างความแตกต่างได้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ราคาวันนี้เปิดมาที่เซอร์เบียต่อสวีเดนครึ่งลูก ชื่อชั้นของเซอร์เบียและศักยภาพก็อาจจะดูไม่ได้เหนือกว่านัก แต่คาดว่า กองหน้าน่าจะสร้างความแตกต่างได้ไม่มากก็น้อย ดังนั้นวันนี้ทางโกเล้งก็เลยยืนยันว่าให้ลงฝั่งเซอร์เบียอย่างน้อยต้องมีหนึ่งลูกแน่นอน ฟันธงครับผม สรุปวิเคราะห์บอลวันนี้ สเปน เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวิต โกเล้งฟันธงที่สเปนต่อหนึ่งลูก คู่ที่สอง สาธารณรัฐเช็ก กับทีมอย่างโปรตุเกส ราคาต่อโปรตุเกสอยู่ที่ครึ่งควบลูก โกเล้งฟันธงที่โปรตุเกส และคู่สุดท้ายเซอร์เบียกับสวีเดน ราคาต่อเซอร์เบียอยู่ที่ครึ่งลูก โกเล้งฟันธงที่เซอร์เบียครับผม สำหรับใครที่ชอบวิเคราะห์บอลก่อนเกมแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โกเล้งด้วยนะครับสำหรับแมตช์หน้าเราจะมาวิเคราะห์อะไร กดกระดิ่งรอไว้เลย